เวลากระดูกทับเส้นทางด้านซ้าย นี่พอทับเส้นทางด้านซ้ายเห็นไหมพอเอียงไปทางซ้าย
จ้ะ
ก็จะปวดมากขึ้น นี่พอเอียงขวาก็จะค่อยชั่ว
เวลาเราจะนอนอย่างนี้มันต้องปวดตรงนี้เนี่ยสองข้าง
อ่าอ่า
มันจะลุกไม่ได้
แต่ขวาก็มีบ้างแต่ตอนซ้ายนี่จะชัดเจน นะ เดี๋ยวหมอปล่อยนะ
เวลานอนนี้จะลุกขึ้นนี่ต้องต้อง
นอนลุกขึ้นลำบากใช่ไหม
ลำบากมันต้องนิดๆหน่อยๆแล้วเราก็ต้องค่อยค่อยที่สุดแล้วก็นานๆถึงจะลุกเดินได้
แล้วกลางคืนนอนปวดไหม อ๋อ อ๋ออ๋อ
ปวดที่ขาอีโต
โอ้โห
เออก็ต้องนั่งให้มันคลายก่อน
แล้วเวลานอนพลิกซ้ายพลิกขวามีอาการเป็นไงบ้าง
ถ้าพลิกไปตรงนี้ขาตรงนี้จะชา
พอพลิกมาข้าง
อืมตรงนี้ชา
นี้อ่าข้างขวาตา
ถ้าตรงนี้ก็จะปกติ
อ๋อพอพลิกทางซ้ายเห็นไหมเขาจะเขาจะไปซ้ายกว่า เราพลิกไปซ้ายได้ แต่ถ้าพลิกมาทางขวาข้างซ้ายชา
แต่เวลาเราเดินเราเราเดินนี่
เห็นไหม
กรณีนี้เป็นการป้องกันตัวเองไหมคะอาจารย์แบบ
เราลุกขึ้นมันจะ ตึงตรงนี้จะมาตรงนี้เลยนะ
มันมันเพิ่มกับตัวเองด้วย compensate ชดเชยแล้วก็มันก็ก็อย่างที่บอกไง
ใช่ไหมคะ
เขากดทางด้านซ้ายมาก
เขาเลยเอียงไปขวา
นี่เวลาเลยต้องเอียงไปขวา
มันก็เลยชิน
เพื่อช่วยลดแรงกดเพราะฉะนั้นกระดูกก็เลยคด
จ้ะ
อืม
คดในท่าแต่จริงๆพอนอนตรง พอนอนกระดูกกลับตรง
นอนตรง นั่งตรง
ใช่นั่งตรงกระดูก
แต่
เวลา
ตรง
ว่าเวลายืนนี่
เดินขึ้นเวลา
เวลายืนปั๊บ
คดโลด
เดิน
เขากลัวก็เลยต้องเอียงเงี้ยมันก็เลยเกิดกลไก
ถ้าเราฝืนเราฝืนเราก็ปวดไปไม่ได้
มันปวดหลาย
จ้า
เดินไม่ได้เลย
ฝืน
เดี๋ยวไม่เป็นไรอย่างนี้ยังดีเดี๋ยวพอรักษามันมันเข้าที่แล้วโอกาสกระดูกกลับมาตรงได้เหมือนเดิมเดิม เพราะว่านี่มันเป็นแค่เขาเรียกว่าชั่วคราว มันไม่ได้ถาวรไม่ได้กระดูกคดถาวรไม่ได้แข็งยึดไปเลยอันนี้เกิดจาก
แต่หมอ แต่หมอ อั่น หมออยู่จตุรัสว่า อั่น มีแต่ผ่าอย่างเดียว ถ้าบ่ผ่าก็บ่หาย ผ่า ผ่าจัดกระดูกใหม่ เลาก็ย้านติบัดนี้บ่กล้าไปผ่า
อ่ะก็ลองดูลองดูเดี๋ยวหมอจะแล้วเคยรักษาอะไรมามั่งกายภาพไปดึงไหม
ก็ก็ ก็มีแต่นวด
นวดมีแต่
เออ
ไม่เคยดึงหลังเลย
นวดแผนโบราณอิหยัง บ่ค่ะ
โอ้โห จริงๆแล้วเป็นมาทั้งหมดกี่ปีแล้วที่เป็นเป็นมา
ที่
แต่กี้มันก็ปวดขาซื่อซื่อเนาะก็
ก็ปวดขาเฉยๆ
อ่าซื้อ
สี่ห้าปี
อืม
สี่ห้าปี
มาแล้วล่ะ จ้ะ
ครับ
แต่พอปีกว่าที่เพิ่งมาชัดเจน
แต่ช่วง ครับ ผมจำได้ว่าเมียเมษาน่ะมันเริ่มเป็นเมษาปีที่แล้วมาหามาษาปีนี้ก็ได้ปีนึงเนาะเออมานี่ก็เลยมานี่ก็ปีกว่านะครับช่วงมันเอียงเนี่ยเพราะว่าผมว่ารู้สึกมันปวดนี่หลายขึ้นมาเนี่ย
จ้า เออ ครับครับ อืม ครับปวด
เนี่ยแล้วมันก็เอียงเลย
ปวดข้างขวาข้างขวานี่จะปวดด้านหน้ามากกว่า
ปวดหน้าขามาก
แต่ข้างซ้ายจะปวดไปข้างหลังข้างๆนะ
ครับ
ปล่อยตามสบายนะเดี๋ยวหมอเช็คดูปล่อยไม่ต้องเกรงครับปล่อยเดี๋ยวหมอยกถ้าปวดบอกไม่ต้องยก เดี๋ยวหมอยกเองนะปล่อยตามสบายจ้ะ เดี๋ยวหมอจะเช็คดูว่าแรงตึงของเส้นประสาทเป็นยังไง ตอนนี้มีแรงตึงเล็กน้อยแต่ไม่เยอะ ปวดไหม
ปวดด้านหลังด้านขา
ปวดตรงไหนครับปวดหรือตึง
ปวดหมดเลยตึงไปหมดเลยเนี่ย
ตึงไปหมดเลยใช่ไหม
ครับ
ตึงไปหมดเลยนะ
ต้นเลย
ต้นเลยนะโอเค
ครับ
แต่นี้มันหกเจ็ดแปดสิบองศา
พอพอพอยกขานี่แล้วขานี่จะปวดตรงนี้ด้วย
อ่าปวดไปตรงนู้นด้วย
ตรงตรงเอี้ยงนะตาตรงเอี้ยงนะ
ลากประสาทมันเป็นเขาเรียกตานกเอี้ยง อันนี้ดูวัดความยาวขาสิ โอเคก็ไม่ได้เห็นไหมความยาวขาก็ไม่มีปัญหา
ค่ะ
ยามนอนยามนั่งบ่เป็นหยัง เป็นแต่ยามยืน
จ้าจ้าเวลายืนเดินอย่างเดียวปล่อยตามสบาย เออยกแรงต้านไม่ค่อยเยอะนะครับถือว่าพอยกข้างนี้รู้สึก
รู้สึกก็ปวดตึงไปหมด
ตึงแต่พอตรงเนี้ย ไม่เยอะมากนะ อืม ก็ไม่ถึงกับกดรุนแรงไม่ถึงกับกดซีเวีย คือมีการกดอยู่ อ่าเดี๋ยวหมอจะให้ลองเช็คกระดกแรงให้หมอดูนะกระดกนิ้วโป้ให้หมอดูเกรงสู้กันเลยนะ กระดกขึ้นเลยกระดกนิ้วโป้นะ สู้นะอย่าให้หมอกดลงนะ
ครับ
สู้กันเต็มที่สุดแรงเกิด
ครับ
นี่นี่เห็นไหม
ก็ยังมีแรงอยู่
เห็นไหมนี่ไม่ไม่ดูข้างขวาดิอ่อนแรง อ่ะสู้กัน
อืม
สู้
อืม
เห็นไหม
ข้างขวาออก
อ่ะเรามาเช็คดู เปรียบเทียบดูให้แรง
อ่ะเดี๋ยว
สู้กัน
อ๋อค่ะ
สู้กัน อันไหนอ่อนกว่าขวาอ่อนกว่าเล็กน้อย แต่ซ้ายโอเคซ้ายทั้งทั้งที่กดอยู่เยอะเอาใหม่สู้ นะเห็นไหมอันนี้อันนี้กดไม่ค่อยลง แล้วไป อันนี้ชัดเลยแต่ก็น่าจะลดลงไปประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่เยอะเท่าไหร่ กระดกข้อเท้าสู้กันนะ โอเคเท้าแรงดีอ่ะถีบมา ถีบสู้หมอ ปล่อยถีบ ถีบ ถีบ ถีบขวาอ่อนหน่อย อ่ะตะแคงให้หมอดูครับ งอเข่าบนครับงอเข่าบน นี้เราก็จะมาดูตรวจแนวกระดูกสันหลัง นี้เวลาท่านอนเนี่ยกระดูกก็ไม่คดมากนะครับ เพราะอาจอย่างที่บอกแหละเวลายืนปั๊บเขาปวดเขาก็เลยบิดตัวเอง
จ้ะ หยิบ
บิดตัวเอง
นี่แหละเวลาเรายืนมานานมันจะปวดตรงนี้หมอบิดตรงนี้แหละตรงนี้
จ้าจ้าตรงนี้เลยเนาะนี่นี่
ครับนั่นแหละเนี่ย
ลงขาเลยไหม
ครับก็ลง
ลงไปถึงไหน ตรงมองไหม
ยังยังไม่ถึง เออ
<laughs> ถึงไหม
เนี่ยมันจะตึงอยู่ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
อ๋อตึงอยู่ตรงนี้มากเนาะโอเค
ใช่ใช่
นี้เราตรวจเจอกล้ามเนื้อข้างกระดูกสันหลังข้างขวา มีการ เกร็งตัวอยู่
ถ้าเวลาเรานอนจะลุกขึ้นจะปวดอยู่ตรงนี้
จ้าปวดตรงนี้มากนะตรงไหนครับ
เออ มันจะบิดไปแบบตรงนี้
แถวนี้เลยเหรอใกล้เบอร์กระเบนเหน็บ
เนี่ยเป็นครับตรงนี้แหละ
ครับครับ
จากกระเบนเหน็บมาละปวดประจำ
อ่า
มันจะเป็นเลย
เดี๋ยวหมอเช็คตรงนี้อีกนิดนึง ตรงนี้เป็นปลายเอ็นของเป็นปลายเป็นของกล้ามเนื้อหลังมาเกาะกระเบนเหน็บ เจ็บไหม แต่มันมันนูนนูนป่องป่องอยู่นะ
นั่นล่ะนั่นล่ะคุณหมอเป็น
ครับนั่นแหละนั่นแหละ
ใช่ไหมเป็นนูนนูนก้อนๆอยู่
นูนน่ะจ้ะค้ำค้ำเห็นอยู่เป็นก้อนน่ะ
ครับนั่นแหละนั่นแหละครับ
เนี่ยปวดไหม
ครับปวดลงขาแล้วลงมาปกติเลย
อ๋อลงขานู่นเลย
ลงมาปกติเลยเนี่ย
อันนี้ฟิล
อ่ามาฟิลนี่
อืม
คือกล้ามเนื้อตัวนี้มาเกาะกับเบนเน็ตปลายสุดนะเป็นเอ็น
จ้ะนั่นล่ะมันเป็นนูนๆค้ำเบิ่งก็เห็นอยู่
อ่านูนขึ้นมาเลยระวัง
จ้ะ
เขาเรียกตานกเอี้ยง
จ้ะนั่นล่ะ
นั่นแหละเราต้องเยี่ยงแหละครับ
ตานกเอี้ยง
เนี่ย
ที่ว่าว่า